โอเค สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ วันนี้มาแนะนำการยิงฟรีคิกนะ บอกก่อนนะว่าจะไม่แบบ ไม่ได้มาอวดนะว่าแบบตัวเองยิงเก่งนะครับ คือมันไม่สามารถยิงให้เข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้นะ มันอยู่ที่นักเตะด้วยนะครับ เราจะเริ่มจากง่ายๆก่อนนะ มีระยะใกล้ๆนะ ระยะหัวกะโหลกนะครับ จะใช้คาร์ลอสนะครับวันนี้ การเล็งก็เล็งไปที่ตัว E ข้างๆเสาเห็นไหม เห็นไหมครับ วาดวาดเบาๆนะ ผมเปิดโชว์ทัชอยู่นะครับ น่าจะมองกันเห็นนะครับ มันสามารถยิงได้สองแบบเนาะ ก็คือ อีกแบบหนึ่งมันจะเป็นเชิงแบบสายก้อยนะครับ หลักๆในการยิงฟรีคิกก็คือการหามุมเนาะ หามุมแล้วก็การลากนิ้วนะครับ จริงๆมันก็มีแค่นี้นะครับ ที่เหลือมันก็อยู่ที่ตัวของนักเตะด้วยนะครับ อ่า เดี๋ยวเราเปลี่ยนมุมกันบ้างนะครับ เป็นฝั่งขวาเนาะ จะยิงแบบสายก้อยไปก่อน อ่า ไม่เข้านะครับ คือการยิงฝั่งนี้ก็ถ้าจะยิงแบบนี้นะ ให้หันลูกบอลไปให้ตรงนะครับ เล็งให้มันตรงนะ แล้วก็วาดเบาๆนะไม่ต้องสนใจลูกศรนะครับ ว่ามันจะข้ามคานหรือเปล่านะครับ มันจะเข้าไม่เข้าจริงๆมันอยู่ที่ตัวนักเตะเป็นหลักเลยนะ เดี๋ยวมาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ระยะเท่าเดิมนะ แต่ย้ายฝั่งนะครับ ตั้งลูกบอลให้ตรงครับ และลากเบาๆ สังเกตที่โชว์ทัชนะครับ ที่ผมเปิดไว้นะ ระยะใกล้ๆแนะนำให้วาดเบาๆครับ ถ้าวาดแรงมันจะตวัดแรงมันจะลูกบอลมันจะข้ามคานนะครับ วิธีการเล็งอีกแบบหนึ่งคือ คือบางทีเราต้องกะเอานะครับ มันไม่มีกฎตายตัวนะครับ ถ้าให้พูดง่ายๆก็คือมันต้องใช้ความแบบความฝึกนิดนึงนะครับ ความ ความชำนาญนิดนึงนะครับ นี้ระยะไกลมาบ้างครับ เจ้า เดี๋ยวลองเอาโรนัลโดมายิงให้ดูนะครับ ค่าพลังค่อนข้างน้อยนะครับ แต่ก็ยิงได้เหมือนกันครับเดี๋ยวจะลองปั่นก้อยให้ดูบ้างนะครับ ใช้คาร์ลอสนะ เพราะคาร์ลอสปั่นสายก้อยค่อนข้างดีนะครับ การยิงแบบนี้คือลูกลูกบอลมันค่อนข้างจะพุ่งไปแรงกว่าการยิงปั่นแบบปกตินะครับ เพราะว่ามันใช้หลังเท้าในการยิงลูกบอลนะครับ นี่เปลี่ยนมุมกันบ้างนะ ลากเบาๆครับระยะนี้ค่อนข้างง่ายนะง่ายกว่าระยะเมื่อกี้นะครับเพราะมันอยู่แบบพอดีนะครับ ไม่ไกลเกินไปแล้วก็ไม่ได้ใกล้เกินไปนะครับ เอาโรนัลโดมาเหมือนเดิมครับว่า ยิงแบบ ไซด์ก้อยจะได้ไหมนะ จริงๆมันก็ไม่ได้ไซด์นะมันก็เหมือนแบบการ ยิงหลังเท้าปกตินะครับ แต่ถ้าเป็นคาร์ลอสมันจะ ไซด์ก้อยนะครับ เดี๋ยวย้ายมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ระยะเท่าเดิมนะ ระยะนี้ค่อนข้างง่ายนะครับ วาดเบาๆนะครับระยะนี้ไม่ไม่ต้องวาดแรงนะ เดี๋ยวลองไซด์ก้อยดูนะครับ ให้ลองจินตนาการลูกศรดูนะว่าถ้าแบบ เรายิงมุมนี้แล้วลูกศรตอนที่เราวาดมันจะเป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวลองไกลกว่านี้นิดนึงนะครับก็คือ ช่วงช่วงกลางสนามนะ กลางสนามนี่ ค่อนข้างยากอยู่เหมือนกันนะครับ กลางสนามนี่เราวาดแบบ วาดแรงๆเลยก็ได้นะ บางทีมันก็จะข้ามนะครับมันเป็นเรื่องปกตินะครับถ้าวาดแรง แต่ระยะมันไกลนะครับโอกาสที่จะ ข้ามคานมันค่อนข้างน้อยนะครับ อันนี้เดี๋ยวปั่นก้อยดูนะ ง่ายๆครับก็คือแบบเหมือนแบบให้ลองจินตนาการดูนะครับ ลองจริงๆมันก็ต้องใช้แบบ ประสบการณ์นิดนึงนะครับ อันนี้ผมเร่งความเร็วให้ดูเนาะ มันจะได้ ไม่ช้าเกินไปนะครับเมื่อกี้ เมื่อกี้ไม่เข้านะเดี๋ยวลองวาดอีกทีนะ เห็นไหมสังเกตเส้นนะครับมันจะข้ามคานนะแต่จริงๆคือมันก็ไม่ได้ข้ามนะครับ มันก็เข้าได้นะ หลักๆมันไม่มีอะไรเลยนะครับการเตะฟรีคิกนะ มันอยู่ที่ตัวนักเตะนั่นเนี่ยอันนี้ไซด์ก้อยแบบ เห็นแบบชัดเจนเลยนะครับว่าไซด์นะ โอเคครับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับก็ มันต้องฝึกบ่อยๆนะครับอย่างที่ผมพูดไปข้างต้นคือมันไม่สามารถยิงให้เข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ ยิงร้อยลูกไม่มีทางเข้าร้อยลูกนะครับ อ่ะคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็น่าจะได้ทริคเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็น่าจะน้อยๆเลยนะเพราะคลิปนี้ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับการยิงฟรีคิกมัน ไม่ได้ยุ่งยากขนาดนั้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับ See you again.